สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบปะกับหมูกี้ฮ้อยอินดี้เช่นเคย จังใดก็ฝากติดตามช่อง YouTube นี้นะครับ ชื่อช่อง หมูกี้ฮ้อยอินดี้นะครับก็จะลงคลิปว่า ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็พามาแนะนำสมาชิกอีก หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็นลูกสาวของ SK594 นะครับ ใบหลอดครบนะครับ สอบถามได้ครับ
ไปเลยไป
งานไปแล้วไป ไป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  ย่างไปย่างไป มันแนวใดดอก ไปไปไป ไปไป คอกเละครับพี่น้องเอ้ย ไปเลยไปเลยเร็วๆ